ครับวันนี้ก็มาเจอกัน ช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมเลิกงานมาก็ รีบเข้าสวนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ก็อย่างที่บอกครับ ผมทำสวนทำเพื่อความ สุขความเพลิดเพลินเท่านั้นครับ ไม่ได้ทำในแบบฉบับที่ว่า ให้ความรู้หรือว่าอิงวิชาการ แต่อย่างใดครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้แล้วก็ผม จำอะไรไม่ค่อยได้ครับก็เลยไม่อยากจะไปสอนใครครับก็แค่ ถ่ายบรรยากาศภายในสวนถ่ายบรรยากาศรวมๆว่าผมทำอะไรไปบ้างแค่นั้นเองครับคือความรู้ทุกอย่างที่ผม ทำในสวนก็ได้มาจาก คนอื่นครับก็คือ เรียนรู้จาก ทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลมีเดียครับ ก็เอามาทำเอามาปรับใช้ในสวนของตัวเองครับเพราะฉะนั้น เรื่องความรู้เรื่อง อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับต้นไม้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญครับ ก็เอาเป็นว่าผมแค่ทำเพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับใครบางคนครับที่มีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็อยากจะมาปลูกต้นไม้ครับก็ ลองปลูกดูได้ครับเพราะว่าคนเราจะทำอะไรถ้าคิดมากมันก็ไม่ได้ทำครับ ก็ผมก็กลัว ว่าในชีวิตนี้ถ้าเกิดเรามัวแต่ลังเลก็จะไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าแก่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ตายซะก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้ทำครับ ก็ฟางที่อยู่หน้าบ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมยังไม่มีเวลาขนเลยครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในสวนก็ ทำวันละนิดละหน่อยครับ คือบางอย่างซื้อมาทิ้งไว้จนอย่างไม้ไผ่ก็ซื้อมาทิ้งไว้จนแห้งครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ตอนนี้ ผมก็มานั่งอยู่ที่ตรงในลานตรงลานทรายครับผมเรียกลานทรายครับเพราะว่า ตรงนี้ผมกะว่าจะทำเป็นที่ นั่งพักผ่อนครับ ก็กะว่าจะทำ เป็นเตาย่างอะไรพวกนี้ครับสำหรับทำ อาหารกินในสวน บรรยากาศชิลๆครับ สบายๆแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จครับก็แค่อยู่ในขั้นตอนกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา คุยเรื่อง แตงครับแตงกวาที่ผมปลูกไว้ ไม่ได้ผมปลูกครับคือเมียผมปลูกไว้ก็เยอะแยะไปหมดครับ คือได้เม็ดมาสั่งเม็ดมาก็ ยังปลูกไม่หมดครับปลูกทั้งในกระถาง ส่วนมากจะปลูกใส่กระถางครับแล้วก็ใส่รองปูนก็คือ หลายต้นครับเป็นน่าจะประมาณ 20-30 ต้นครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทำค้างครับผมก็เลยต้องช่วยกันทำค้างครับ ทำค้างก็ง่ายๆครับผมซื้อไม้ไผ่มาไม้ลวกมา ก็คือแตงก็อยู่ในกระถางครับก็มาตั้งเรียงๆกันแล้วก็ เอาไม้ไผ่มาปัก ข้างๆครับ แล้วก็ทำ ไม้ไผ่ เอามาสานกันครับเป็นตะข่ายเป็นตารางครับ ให้มันขัดกันไว้ครับเขาเรียกอะไรขัดแตะหรือเปล่า ก็ทำก็ด้วยความเสียดายไม้ครับผมก็ไม่ได้ตัดไม้ก็คือ ก็ปล่อยให้มันยาวเรี่ยราดอยู่งั้นครับ ก็กะว่าแตงก็คงอายุไม่ยืนเท่าไหร่เดี๋ยวพอมันหมดก็คงต้องรื้อออกครับจะไปตัดก็เสียดายครับ แล้วก็ตรงไม้แหลมๆตรง ที่เขา เสียมปลายมันมาก็กลัวมันทิ่มตาครับก็เลยต้องหาขวดครับขวดพลาสติกมาสวมไว้เป็นที่ กันกระแทกครับเผื่อเดินมาจะได้ บางทีมองไม่เห็นครับมันจะได้ไม่ทิ่มเข้าตาแล้วครับจะได้มาชน ขวดพลาสติกก่อนครับก็เป็น ภูมิปัญญาแบบง่ายๆของตัวเองครับ <laughs> เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคิดได้ตรงนั้นก็ทำไปเลยครับตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงครับเพราะว่า มันแหลมน่าเกลียดครับ น่ากลัวจะตัดก็ได้ขัดกันไปแล้วครับไปสานเป็นตารางไปแล้วพอจะไปขยับมันหน่อยมันก็จะหลุดครับเพราะว่าไม่ได้มัดอะไรทั้งนั้นก็เลยเอาวิธีง่ายๆครับหาขวด มาสวมไว้อย่างนั้นแหละครับ ก็ทำไปหลายที่ครับแปลงตรงที่รองปูนก็ ปลูกทั้งถั่วทั้งแตงครับ โรยมั่วไปหมดก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ก็เอาไม้ไป ปักเป็นวงรอบๆครับแล้วก็เอาเชือก มาพันรอบๆแล้วก็นั่นแหละครับทำเป็นตะข่ายเป็นตารางลงมาครับ ก็ทำง่ายๆครับ ก็เผื่อรอมันจะเลื้อยครับถ้าเกิดมันไม่เลื้อย ก็ถือว่าทำฟรีไปตรงหน้าบ้านก็ เอาเชือกเหมือนกันครับไปโยงไม้ก็คือ โยงจากไม้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เอาไม้ลวกครับทำเป็นที่ยึด คือมัดผูกติดเสาสองข้างแล้วก็ เอาเชือกที่ร้อยลงมาครับถัก ร้อยเหมือนผูกเชือกรองเท้าครับร้อยกลับไปกลับมาครับเพื่อว่าจะให้มันเป็นที่ เลื้อยของเถาแตงครับก็กะประมาณนั้นครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ตายครับมันมีลูกอะไรออกมาก็คงกินไม่หมดครับอาจจะต้องส่งขายตามตลาดครับ <laughs> เพราะว่า มันเยอะเหลือเกินครับแต่ผมคาดเดาว่า ด้วยประสบการณ์ที่เคยปลูกมาก็คือ คงไม่พอกินครับเพราะว่าที่เคยปลูกมามันก็ออกลูกกระหล่อมกระแหลมครับมัน ส่วนมาก จะตายซะมากกว่าครับเพราะว่าบางที พอมันเริ่มมีลูกบางที เริ่มจะออกดอกพอต้นโตเลื้อยหน่อยก็ มันก็จะ โคนมันจะเน่าครับ เน่าก็ไม่รู้เป็นอะไรครับคือโคนมันจะรีบๆอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างครับผมก็ไม่รู้ครับ ก็ไม่ได้ใช้ยาไม่ใช้อะไรครับก็คือปลูกแล้ว ก็นั่งดู มันตายไปต่อหน้าต่อตาครับก็คือไม่มีวิธีแก้ครับก็คือผม <laughs> ยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอะไรครับคือต้นมันตรงโคนมันครับมันจะ เหี่ยวรีบๆไปเลยครับแล้วก็แห้งแล้วก็ต้นมันก็ตายครับ ก็ถอนทิ้งครับไอ้ที่เหลือก็ เอาไว้เลี้ยงต่อไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เลยไม่ค่อยจริงจังอะไรเท่าไหร่ครับปลูกก็คือ ถ้ามันรอดมาก็เก็บกินครับตามที่มัน ออกลูกมาให้เรากินครับ ก็กิจกรรมส่วนใหญ่ภายในสวนผมตอนนี้ก็ หลังจากเลิกงานมาก็จะมาทำนู่นทำนี่ในสวนแค่นั้นแหละครับก็คือ ตอนนี้ผมกำลังจะ เผาถ่านครับ ฝึกเผาถ่านครับเขาบอกว่า ถ่าน ที่เผามาเราสามารถเอามาผสมกับดิน หรือว่าเอาไปฝังเอาไป โรยตามโคนต้นไม้มันจะทำให้ต้นไม้งามครับเพราะว่า ถ่านที่เราเผา มันก็จะ ดูด ซับความชื้นแล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ครับ ก็คือทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นแล้วก็ มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ครับเข้าไปอาศัยอยู่ ก็สามารถเป็น ประโยชน์ ต่อดินที่อยู่ตามรอบๆต้นไม้ที่เราปลูกครับ ก็ประมาณนั้นครับวิธีเผาผมก็ เผาใส่กระทะเก่าๆครับคือเผาแบบนี้เขาบอกว่ามันจะไม่เป็นขี้เถ้าครับ คือเผาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับแต่เราต้องนั่งเฝ้าครับ คือไม้ฟืนที่เราเผามันก็ต้องให้แห้งสนิทครับถ้าไม้เปียกๆมันก็จะ ไม่ค่อยติดครับแต่ถ้ามันติดแล้วคือไม้แห้งมันก็จะ ติดลุกไปเรื่อยๆครับ แล้วมัน คืออย่างที่บอกครับมันไม่เป็นขี้เถ้า มันจะเป็นถ่านก้อนสวยๆเลยครับ ไม้อะไรก็ได้ครับที่มันแห้งๆ เศษ ไม้เล็กๆเอามาเผาค่อยๆเผาพอข้างล่างมันไหม้หมด เป็นถ่านแล้วก็เติมข้างบนลงไปเรื่อยๆครับก็ประมาณนี้ครับตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ เดี๋ยวว่างๆจะมา ทำให้ดูครับว่าทำยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาครับส่วนมากจะเผาตอนเย็นๆครับ คือหลังจากที่เดินดูสวนทำนู่นทำนี่แล้วก็ ประมาณ ตะวันตกดินครับประมาณยุงเริ่มออกมาก็จะผมก็จะเริ่มเผาแล้วครับ ให้มันมีควันครับแล้วก็นั่ง ชมเดือนชมจันทร์อยู่ในสวนสักพักหนึ่งครับ คือตัวนี้ก็ต้อง เหม็นควันไปหมดครับ ก็เป็นธรรมดาครับ อยากเป็นชาวสวนก็ ต้องมีกลิ่นควันไฟครับ ถ้าเป็นชาวนาก็ต้องกินโคลนสาบควายประมาณนี้ครับ ก็สนุกดีครับเผาไปเรื่อยๆค่อยสะสมแล้วก็ เอามากองไว้แล้วก็ เอาไว้ผสมดินครับ ทดลองดูครับขั้นทดลองผมก็ยังไม่เคยทำ ก็ทดลองไปก่อนครับตอนนี้ นี่ครับให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนครับ ตอนนี้ ดวงอาทิตย์ก็เริ่มจะ ลับขอบฟ้าแล้วครับ คือก็มานั่งในนี้ก็สบายเหมือนกันครับเพราะว่าไม่วุ่นวายครับ คืออยู่ในที่ส่วนตัวแล้วก็มีลมเย็นๆมีเสียงนกกาเหว่าครับ แว่วมาแต่ไกลครับ ก็คง ช่วงนี้ก็คงไม่ได้ปลูกอะไรมากมายแล้วครับเพราะว่า รู้สึกว่าพอปลูกเยอะๆเราก็ดูแลไม่ไหวครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นภาระ หนักอึ้งของเราครับ ต้องมาคอยดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้เฉพาะที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ ดูแลแทบไม่ไหวครับ ก็มีแค่เวลาช่วงเช้าแค่นิดเดียวแล้วก็ช่วงเย็นก็ไม่อยากทำอะไรครับช่วงเย็นก็จะอยากจะเข้ามาเสพสุขครับ ในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับต่อไปก็คงจะได้เข้ามานั่งอยู่ในนี้ทุกวันครับจะค่อยๆปรับปรุงตรงนี้ให้มัน น่านั่งขึ้นครับแล้วก็จะทำนู่นทำนี่ตรงนี้ครับ ในความฝันครับ ตามจินตนาการที่วาดหวังไว้ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้แค่ไหนครับก็ค่อยๆทำไปครับ ครับก็โอเคครับสำหรับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีก็อาจจะเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วก็ต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ ดอกไม้ครับ สวยๆครับแตงกวย ส่วนด้านนี้ก็ ครับ แตงครับ ทำค้างไว้เลย